ขอต้อนรับกลับสู่ Motor Trends จุดหมายปลายทางสำหรับคนรักเครื่องจักรสงคราม เทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ และพาหนะทรงพลังจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชอบยานเกราะหนักๆ และนวัตกรรมสนามรบคุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปดูสิ่งที่กำลังเป็นที่จับตามองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การอัปเกรดรถถัง EE-9 Cascavel ในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่เคยเป็นเพียงแค่ของตกยุคกำลังกลับมาเกิดใหม่พร้อมลงสนามอีกครั้งอย่างทรงพลัง EE-9 Cascavel เป็นยานเกราะล้อยางขนาดเบาที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Engesa จากประเทศบราซิลในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และเคยมีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวนและปฏิบัติการรบเบา ประเทศไทยนำเข้ารถถังรุ่นนี้มาใช้งานนานหลายทศวรรษ และแม้จะเคยทำผลงานได้ดีแต่ก็เริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับภัยคุกคามในยุคใหม่ นี่จึงเป็นที่มาของโครงการอัปเกรดยานเกราะ EE-9 ปี สองพันยี่สิบหก ที่มุ่งยืดอายุการใช้งานของรถถังเหล่านี้ แทนการจัดหารถถังรุ่นใหม่ทั้งหมด EE-9 Cascavel รุ่นใหม่จากโรงงานในประเทศไทยแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นเดิม โครงการปรับปรุงนี้ครอบคลุมตั้งแต่ระบบเกราะ ระบบควบคุมการยิงเซ็นเซอร์ไปจนถึงระบบเครื่องยนต์ โดยเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นเก่าดีทรอยต์ดีเซลได้ถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสมัยใหม่ที่มีกำลังแรงบิดสูงขึ้น ช่วยให้รถมีความเร็วและคล่องตัวมากขึ้น แม้ในพื้นที่ทุรกันดาร สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการปรับปรุงระบบอาวุธปืนใหญ่ เก้าสิบ มิลลิเมตร ดั้งเดิมยังคงถูกใช้แต่ถูกจับคู่กับระบบควบคุมการยิงดิจิทัล ที่ช่วยให้เล็งเป้าหมายได้เร็วขึ้น แม่นยำยิ่งขึ้นแม้ขณะเคลื่อนที่ทั้งยังสามารถใช้งานได้ในเวลากลางคืนด้วยระบบอินฟราเรดและกล้องถ่ายภาพความร้อน ระบบเกราะก็ถูกยกระดับเช่นกันโดยมีการติดตั้งเกราะเสริมแบบ modular เพิ่มความสามารถในการต้านทานอาวุธเบาและระเบิดแสวงเครื่อง ภายในรถก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือ มีเบาะที่ดูดซับแรงระเบิดและการจัดวางพื้นที่ภายในที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น แม้จะไม่สามารถต้านกระสุนรถถังหลักได้ แต่ก็มากพอสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งต่ำถึงปานกลาง จุดเด่นอีกประการคือการใช้สายการผลิตและการบำรุงรักษาในประเทศ บริษัทไทยร่วมมือกับผู้ผลิตต่างประเทศเพื่อให้แน่ใจว่าอะไหล่การฝึกอบรมและการซ่อมบำรุงสามารถดำเนินการได้ภายในประเทศ ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาต่างชาติและส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศไปพร้อมกัน เรื่องราวของ EE-9 รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้แสดงให้เห็นถึงแนวทางการคิดเชิงกลยุทธ์ของกองทัพไทย แทนที่จะซื้อของใหม่ทั้งหมดพวกเขากลับเลือกปรับปรุงของเดิมให้เหมาะกับภารกิจปัจจุบัน รถถังเหล่านี้จะมีบทบาททั้งในภารกิจรักษาความมั่นคงภายใน การลาดตระเวนชายแดนและการปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว นี่คือตัวอย่างของการปรับปรุงมากกว่าทดแทน และสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด การปรับแนวทางแบบนี้อาจเป็นแบบอย่างให้ประเทศอื่นๆทำตามได้ EE-9 Cascavel ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การระลึกถึงประวัติศาสตร์ แต่มันคือตัวแทนขององค์การปรับตัวและวิสัยทัศน์ในโลโกขององค์การทหารยุคใหม่ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ยานเกราะ เทคโนโลยีการรบและแนวโน้มการป้องกันประเทศจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตาม Motor Trends และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะยังมีพลังทำลายล้างอีกมากที่รอคุณอยู่